อะไร มึงต้องใส่นี่ตัว
เพราะว่ามันกาแฟ
โมแมน ดีครับยิ่งใส่เยอะยิ่งนัว ไม่ปานีใคร
รถทิพย์
อันความรักของคนเราอนาถแท้ ต่อมาเลย <laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้นะครับก็ มีน้องนะครับติดต่อมาโดนแล้วนะครับผมกับเพิ่งว่างน้องกับเพิ่งว่างวันนี้ก็เลยได้มาบรรจบบรรเจอกันแล้ว
สายสีมาพอกัน
แมนครับ ซี่อย่างเดียวที่ว้ายไม่ใช่นะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผมเฮียตั้มหำต่งครับผม
สวัสดี เฮียส่วนนี้ครับเฮียโต้งหำต่ำครับ
แม่นอยู่บ่
แมนมื้อนี้มาพอกันแล้วเนาะกาวจะเอามาเชือด
ผู้สาวบ่
แมนเลยเอาไปสองคนแล้ว นะครับกะเดี๋ยวมื้อนี้สิพาต้อนรับน้องตั้มด้วยเมนูนรกเมนูแบบบ่ได้พูดบ่ได้เกิดอะ เมนูนี้เตรียมตัวรถน้องแซ่บแซ่บ
เจ้าสิจัดผมหนักๆเล่นบ่นี่
บ่จัดหนักดอกกะทักทายนิดๆหน่อยๆเดี๋ยวจะเจอกันครับเดี๋ยวพากันไปตาย วันนี้นะครับจะพามาแล้วนะฮะมากินกันมันนี้นะครับออมกบ
ฮะ
อ
อ้อมเจ้าของเนี่ยนะ
บอ
เอาบ่
เอามาใหม่เตรียมพร้อมแล้วไปหามันขึ้นนี่
บ่
กบของแท้เลย
กบเป็นหรือกบตายนี่
ผมเป็นเลยเนาะ อ่ะ ไป ไปนะ มาแล้วครับ ตอนนี้เขาก็สิได้เวลาคั่ว เป็นลูกมือเห็นนะวะ
มาอาจารย์ตายมาซอยเพิ่นดูอาจารย์หำมา
ตายสายท่าน
มา
มันอะไรเนี่ยมึงเป็นยังพุ่น เจ้านี่มันยอดจริงๆเลยสิทธิ์น้อง มา โอเค ทีนี้ อยู่นี่อยู่นี่
โอ้ย โอ้กำลังจะดี
เกี่ยวกับโอ้ย
ขุนมือวะ
โอ้ยเหี้ย
โอ้ย
โอ้ยตั้มจ๋าตั้ม ตั้มจ๋า ตั้มโอ้บักตั้มจ๋าโอ้ไม่บักตั้มเลยโอ้ตายจ๋าตายจ๋าโอ้
เกี่ยวกันเยอะ ฟาดโซ่
ผักกระแยง
กระแยง
ปากขยง
เรียบร้อยค้างเนาะ
ข้างให้เชฟ โอ้ย จังซี่บ่เชฟจังซี่ไหม
ถูกได้ถูกได้โมเมน
ไม่ใช่นะ
โมเมน
มานี่เสียในเบิ้ง
ของกูมุนเบิด
เอาดิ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 ทางนี้ด้วย
เดี๋ยว อยู่ห่มบ่มีบ่
มันบ่ได้อัครสน้อง
บ่หวานขึ้น
บ่หวานขึ้น
เร็วๆหิวข้าว
เอ้ยเอ้ยเอ้ย อุ้ยอุ้ย โอ้
Triple kill!
ถาดเป็นยังบ่ถาดเป็นยังบ่ ส่งขาด ส่งขาด
หน้ามืดหน้ามืดเบาหวานขึ้น หัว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 
โอ้ยแสบเนาะ อู้ตุ้ม
ดีครับดีครับต้องนี่เลยไม่ว่าจะอมต้องดีครับ เชื่อกูป่ะ
ดีป่ะ
ดีแฮะ
อ่ะ
อะไร อีมึงต้องใส่นี่ตัว
ขอว่าแม่งกาแฟ
โมแมน ดีครับยิ่งใส่เยอะยิ่งนัว ไม่ปานีใคร ว้าย
รถทิพย์
ยา แบบ
เย้ โอ้ เฮ้
จะฆ่า
สุดยอด
ยังดอก
น้ำทางหนาแกเลยเร็วๆๆได้
หาอย่างนี้
จับแมงวัน
ไรแมงวัน
บ่มีดอกสวัสดีครับกับพวกเรารายการขี้โอ้ย
ไม่ใช่
สวัสดีครับพอกันอีกแล้วกับขั้วขี่
แนนหลังจากพาไปซุ้มบีซุ้มบันกันเมื่อกี้เสร็จสับเนาะ อันนี้นี่ไพ่นี่เดี๋ยวอันนี้ไพ่นี่ไอ้กอดได้บ่ ได้บ่
ได้ครับ
โต๊ะเองเลยไอ้หอมแก้มได้ปะ
คอยเบาเหรียญ
โอ้ยเนาะ
หอมแก้มก่อนนี่ หอม
ไปอ่ะนะครับเข้าสู่เรื่องเรื่องในการเป็นในฝีมือซิมเลยแต่ละคนอ่ะซิมบ้าง
ซิมเลยเนาะ
กรอบเลยพี่น้อง กรอบป่ะ
เอาแบบคนหัวจะกันมา
เอาตรงๆเลย
โคตรแซ่บอ่ะ คันเอาแบบคนแบบบ่หัวจะกันอ่ะ
แบบบ่หัวจักกันดู
มาบ่แดก
หัวจักกูดีกว่าสัน
โคตรแซ่บ
โคตรแซ่บ กินกบเป็นบ่นาง
บ่มากิน
บ่โต้งนี่โต้งหำโต้ง ตั้มหำโต้งนี่
ครับผม
จุดเริ่มต้นมาจากตัวไหนตั้มหำโต้ง เริ่มต้นเลยแรกๆ
จุดเริ่มต้นแบบไหนครับ
เริ่มต้นแบบเฮามีตัวตนขึ้นมานี่
ตั้งแต่แม่ผมคลอดหมดแล้วครับ
เคยกินขี้บ่น้อง
เราเรียนครับ
มีตัวตนนี่อะ
ตัวตนที่แรกมากก็คือคลิปไลฟ์คลิปคนอาจจะจำได้นะครับเป็นคลิปไลฟ์สดดาผู้สาว
อ๋อ
ที่มันไป วิลิบบึ้มกับผู้อื่นนะ
นี่จำได้อันเฮาก็เบิ่งเฮาเบิ่งอันนี้เฮามีอารมณ์นี่ตอนเฮาอกหักคือกัน เฮามี
เจ้านะอกหัก
อกหักคือกัน
บอกได้ว่า จากไผ
จากไกลๆเฮานี่ล่ะ
บ่
มันถิ่มเฮาไปหาตัวนี่ล่ะ บอกเขาไปที่ละน้อง ว่าความหลังเขาเป็นยังไง
ตะกี้มึงมักบริโภคของแปลก
หมอนี่มักของแปลกจ้ะ
บ่
มึงเห็นสู่ทานไฟเก่ามาได้หรอกน้อง
ทานไฟเก่าบ่ มึงสิดับเองเนี่ยกูเหยียบ
เอ้ยอย่าเหยียบเฮ้ยเอาน้ำพ้นกลับไปแล้ว
บ่
นะฮะตามแต่พุ่นเนาะเริ่มพุ่นแต่การมาเริ่มเฮ็ดยูทูบเบอร์เรื่อยๆเนาะแม่นบ่
ครับเริ่มจากพุ่นกับมี FC ให้เฮ็ดคลิปไอ้คือดาตลกแท้ผมก็มีคนแนะนำให้เฮ็ด YouTube เฮ็ดเพจเฮ็ดหยังผมก็เริ่มเฮ็ดมา จนมามีซุ่มพิพาแล้วครับติดตามผม <laughs> ขอโทษนะครับ
เอาเขาบ่หำเอาเขาบ่
เอาเขามาจำเนี่ย
ประชดกินคักกินแน่เว้ย
แซ่บเนาะ
เจ้าก็กินนะเจ้าเฮ็ดเราเจ้าบ่กิน
กินอยู่ช่องไหนนะถ้าทางสิติดตามนี่ตรงช่องไหนนะ
ช่องผมครับ
ตามหำตรงเลยบ่
แกง104เลยครับ
แก้ง104 นะครับ104ภาษาไทยแปลว่า
ครับ แอบแซบครับ
แอบแซบฝากในเด้อครับมื้อนี้กันน้องให้เกียรติมากครับผ่านมากก็เลยแวะมาที่ ThunderRecord
ครับผม
มาในรายการอ้ายก็บ่มีหยังสิมอบให้นอกจากของเล็กๆน้อยๆ
ครับ
เป็นยิ่งใหญ่สำหรับอ้ายเพราะว่าเข้ากับคอนเซปต์ของน้องอยู่แล้วแกล้ง104เห็นบ่
ครับผม
ต้องเอาตัวนี้ติดโตไปนำเด้อ
ขอบคุณหลายๆอ้าย
อ้ายสิขอเสกว้าว้า ว้าว้าว้า ดาก้อนแม็ก อึดแข็งทนนาน
ได้การยี่ดีบ่
ได้การแห้ง
บ่แม่นเราเอาพ่อไปปัวหรอ
ใส่ผมมึงเนาะ
ไหน
อึดแข็งทนนานน้อง
อุ้ย
จะมาน้อง
เดี๋ยวแล้วมันเสียไปใส่เบ็ดหนึ่ง
กูใส่เอง กูใส่มึงขึ้นเฮ้ยเฮ้ยมึงอยากกินได้ เรามาดูอาการของมันครับ
เอา มึงสิดีแท้เว้ยนี่
เป็นไงบรรยากาศน้องอบอุ่นปะ
อบอุ่นอ่ะ
โบอุ่นยังไงเนาะแดดแจ้งเป้งอยู่
ส่งสีฮ้อนๆแล้วล่ะ
แต่ว่ามัน
เป็นยัง นี่เป็นยังดูดิ
นี่แม่
เอา
ไอ้จีพาไปเบิ่งเนี่ย
ไปใส่ พาออกมาคุยกันก่อนปิดรายการไอ้ก่อน
ปิดเอง
โอ้ไปไปไปสันโอ้ยนี่แหละบอกอย่าเฝ้ากินโอ้
เจ้าเอาอันนั้นไม่เพิ่นกินไง
จังซี่เลยบอกว่า
เอามันก็สิดีคือจังเจ้าบ้านตัว
เอ้าคือเป็นจังสั้น
ไปแล้วนั่น
โอ้ใส่ดีดีตัวนี่ดากกันแม็กนี่เบิ่งน้องมันกันนะ
ห่วยเอาแท้บ่ เบิดแล้วตัวนี้แน่บ่เสียวน้ำเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
มึงเป็นหยัง
หมดกัดกู
โอ้ยผากเอ้ย โคตรดีเลยดากอนแม็ก อึดทนนาน แม่นบ่
ถูกต้องดูแล้วดากอนแม็ก ต่ออีกบ่
จะบ่เจ้ามาหยังน้ำข่อยนี่มึงหั่น เอ้า
หยัง
หยังอีก
มึงอย่าว่า
แบบไหน
เอ้าตกลงปรงใจซะพวกเฮาสามผัวเมียกันเนาะ
ไป